ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าตัวแปรสำคัญตัวแปรหลักที่ทำให้ทีมนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยชนะเวียดนามก็คือลูกบล็อกนะครับ คือเวียดนามทำอะไรเราได้น้อยมากกับการบล็อกการสกัดกั้นของทีมชาติไทยที่มีประสิทธิภาพ ไม่บล็อกได้แต้มเลยก็เซฟบล็อกเพื่อเก็บมาเล่นต่อนะครับ โดยผู้หญิงสองคนนี้นะ เตยหัตถยาบำรุงสุข แล้วก็แนนทัดดาวนึกแจ้ง รวมไปถึงผู้เล่นตัวตีหลักที่ช่วยกันบล็อกได้ดีเป็นอย่างมากเลย แอดมินจะพาทุกคนไปดูจังหวะการบล็อกขั้นเทพของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ดูกันแล้วก็โอ้โห พวกเธอเนี่ยทำผลงานได้ดีมาก ไปดูกันเลยดีกว่า
Điểm Thái Lan mười sáu mười. Điểm Thái Lan mười bốn mười một. Điểm Thái Lan hai mươi. Điểm Thái Lan hai không.
เป็นยังไงล่ะครับ skill การบล็อกขั้นเทพ ถ้าไม่ดีจริงคงไม่ติด top ห้า ของ V League นะครับ ทั้งแนนทัดดาวนึกแจ้ง แล้วก็เตยหัตถยาบำรุงสุข ยังไงก็รอติดตามผลงานของเธอทั้งคู่ในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วอ้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย